วัดเขาผึ้ง หมู่2ตำบลวังดิน จะพาทุกท่านมาอนุโมทนาบุญกับแม่ชีพราหมณ์ วัดเขาผึ้งครับ
หันธรรมยัง ธรรมาภิกิติงกโรมาเส สงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัพสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังปันปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายเยมาเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ปัญญา สัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะ ปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา